งานนวราตรีไม่ได้มีที่วัดแขกสีลมที่เดียวนะครับ วันนี้อจจะพาทุกคนมาที่วัดวิษณุยานนาวาครับ ที่นี่เขามีชุดบูชาให้ชุดละ หนึ่งร้อย บาททำบุญกับทางวัดนะครับ และที่สำคัญเขามีการให้นำเหรียญนะ ยี่สิบเจ็ด บาท ห้าสิบสี่ บาท หนึ่งร้อยแปด บาททำการเดินประทักษิณบริเวณเทวาลัยที่ตั้งขององค์พระแม่ศรีทุรคาเทวีครับ บรรยากาศในงานสวยงามมากๆครับ คุณจะได้ชมการขับร้อง การร้องเพลง การเล่นดนตรีของคนอินเดียนะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆครับ แล้วก็ที่นี่เนี่ยจะได้กลิ่นอายการเข้าถึงแบบง่ายๆมากครับ หลังจากที่คุณไหว้ชั้นหนึ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณเดินขึ้นไปบริเวณชั้นสองนะครับ คุณไปไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศก่อนเลยองค์แรก ไหว้องค์พระแม่ศรีมหาทุรคาเทวีครับ แล้วก็ไหว้องค์พ่อพระวิษณุพระนารายณ์พระแม่ลักษมีเพื่อขอพรครับ ตั้งจิตดีๆนะครับ วันนี้เป็นวันที่มีพลังงานดีมากๆครับ อยากให้คุณมาที่วัดวิษณุครับ วัดวิษณุยานนาวาเนี่ยจะเป็นอินเดียทางตอนเหนือนะครับ จะแตกต่างกับวัดแขกสีลมทางตอนใต้ครับ
วัดวิษณุยานนาวานะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อจอยากให้ในช่วงนวราตรีเนี่ยทุกคนได้มาเราจะได้กลิ่นอายของความเป็นอินเดียโดยแท้ครับ คืออจจะบอกว่าด้วยความที่อจไปอินเดียมาบ่อยใช่ไหมแล้วเวลามีงานต่างๆอ่ะที่เนี่ยจัดแล้วแบบได้บรรยากาศมากๆ และที่สำคัญส่วนใหญ่คนอินเดียจะมาที่วัดวิษณุยานนาวาแห่งนี้ครับ
อินเดียทางตอนเหนือนะครับ เวลาที่เขาจัดงานนวราตรีเนี่ย เขาจะทำการปั้นองค์พระแม่ องค์พระพิฆเนศ พระแม่สุรสวตี พระขันธกุมาร พระแม่ลักษมีขึ้นมาครับ ด้วยดินเหนียว แล้วก็หญ้าฟาง หลังจากที่ทำการบูชาตลอดครบ เก้า วันเรียบร้อย เขาจะนำหุ่นพระแม่ครับไปลอยน้ำ